สวัสดีครับ เอฟ ซี เหี่ยวฟ้านักล่าภูผาเหล็ก พบกันในวันที่ หก เมษายน หก เมษายน หกแปด นะครับ มื้อนี้ก็มีผลงานใหม่ชมอยู่ สามเล่มด้วยกัน สามเล่ม มาเบิ่งเล่มแรกครับ เล่มแรกเป็นซอง ซองไข่เด็ก ซองไข่เด็กครับเล่มที่หนึ่ง เล่มแรก ซองไข่เด็ก มีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ คลิปร้อยเข็มขัด มาเมืองสเปคมีด เป็นเหล็กแหนบครับ ตีร้อนขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมัน เหล็กแหนบนะครับ งานกาดทองเหลือง ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปด นิ้ว ยาว แปด นิ้ว กว้างสุดอยู่ที่ กว้างสุดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง สันหนา ห้า มิล เป็นงานกาดทองเหลืองครับ หมุดหยุดสอง โมเสสหนึ่ง ลูกเชือกหนึ่ง มาด้วยซองไข่เด็ก ซองไข่เด็ก ไปเร็วมาเร็วครับ พันห้าร้อย บาทครับเร็วนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่ม แปดสิบ บาท ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ ห้า แปด หก แปด แปด แอดไลน์มาเลยครับเบอร์นี้เหี่ยวฟ้า นักล่าภูผาเหล็ก ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองใหญ่ขึ้นมาอีก ใช่ละ เล่มที่สอง เป็นงานไม้ เป็นงานใหม่ครับ เป็นงานไม้ เล่มที่สอง งานปิดท้ายทองเหลืองกาดทองเหลืองครับ เป็นโบวี่ มีหมุดโมเสสเก้าจุดนะครับ เงื่อมอยู่ปลาย หมุดยุด หมุดยุดฝัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบจุด รูรอยเชือกสอง อยู่ด้ามมีหมุดยุดสอง โมเสสหนึ่ง รูรอยเชือกหนึ่ง ปิดท้ายทองเหลือง กาดทองเหลือง ดูสเปคมีด เป็นโบวี่ครับ โบวี่คัดขาว ความยาวของมันมีดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง กว้างสุดอยู่ที่ สองจุดสอง ตัวนี้สันหนาหกมิล สันหนาหกมิล กว้าง สองจุดสอง สันหนาหก ยาว สิบจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นงานใหม่ งานไม้ ตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่ปลายทางจะบวกเพิ่ม แปดสิบ บาท แต่ว่าจะเสียปลายทางก็โอนก็ไม่ได้เสียนะครับ โทรมาสอบถามครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ ห้า แปด หก แปด แปด คุณสิลดได้ปะ เล่มที่สองผ่านไป ต่อไป เล่มที่สาม เล่มที่สามใหญ่ขึ้นมาอีก จะเป็นงานผิวไฟ ทำลาย เล่มที่สาม หมุดโมเสสเก้าจุด ทองเหลืองจุดฝัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองจุด รูละเชือกหนึ่ง โมเสส อยู่ด้ามมีหนึ่ง หมุดจุดสอง รูละเชือกหนึ่ง ปิดท้ายทองเหลืองคือกัน กาดทองเหลือง ปิดท้ายทองเหลือง ตัวนี้ติดกระพี้นิดนึงนะครับ ดูสเปคข้างใน เป็นงานผิวไฟครับ เห็ดไล่ ไล่ขนนก ความยาวของมีด สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดสี่ กว้างสุดอยู่ที่ สองจุดหก ตัวนี้สันหนาหกมิล โอ้หกหรือเจ็ด เจ็ดมิลพอละ สันหนาเจ็ดมิล ส่งเอียง บ่รู้ละ มาเชเต้ให้เอียง ตัวนี้พัน สองพันสองร้อยบาท ตัวนี้ยาวใหญ่ สองพันสองร้อยบาทเล่มนี้ โทรมาสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ ห้า แปด หก แปด แปด หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ โทรมาถามราคาเพิ่นเพิ่นสิลดได้บ่ สามเล่มนะครับ มีสามเล่มเท่านี้ สองพันหนึ่งร้อยบาทสองพันสองร้อยบาท ปิดท้ายต้องเหรียญทั้งสองเหลี่ยมนะครับ เล่มที่สองเล่มที่สาม เล่มที่หนึ่ง พันห้าร้อยบาทเล่มที่หนึ่ง ปลายทางจะบอกเพิ่มแปดสิบบาทนะครับ ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์ห้าแปดหกแปดแปด แอดไลน์มาเบอร์นี้ ช่องทางการติดต่อเขาก็ ศูนย์เก้าแปดสามสี่ห้าแปดหกแปดแปด แอดไลน์มา เบอร์นี้เลยก็ได้ ช่วงนี้บ่ค่อยได้มีผลงานออกมาครับเพราะว่า ใน มันญาติบ่สบายบ่ค่อยสบายไปเฝ้ากันอยู่ ก็พ้อกันใหม่ครับอีกคลิปหน้า พุ่นละไปปลายเดือน <laughs> สวัสดีครับ